เลย ไป ยวบยวบยวบ ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນຄືເກົ່າມາພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໄປຕະຫຼາດມາຊື້ກົບມາສອງໂຕ ເອົາມາป่นแซ่บๆให้ทุกคนได้กินได้เบิ่งนำกันทุกคน มาเลยอยากเข้าแล้ว มื้อนี้เป็นบรรยากาศแลงๆลมเย็นๆมืดๆแน่ นี่ทุกคน เอิ้นแจ่วกบ แจ่วกบแจ่วกบอาหารแซ่บๆอาหารโปรดบ้านเฮา อื้อหือ หลายแฮงสูงสองตัวกับตัวใหญ่แฮง เต็มถ้วยเลย
พอดีเลยนะ
อื้อหือ อ๋อ
ชิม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 
ป่นกบใส่น้ำปลาแดกแน่น้อยหนึ่งหอมๆ เผ็ดๆ
เป็นไง
อื้อหือ
ยังมาจานฉัน
ในรอบ1 ปี
หมดแล้วบ่
ห่างไกลบ้านมา1 ปีละ หากก็ได้กินแจ่วกบครั้งแรก มันข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย อื้อหือ เอาก่อนทุกคน เอาเลยลองชิมชิมได้ได้ไม่เป็นไร
กินได้พี่บูม
ชิมเลย ชิมเลยครับ วันนี้ก็มีพี่เราพี่บูมครับ ลองชิมแจ่วกบ
พี่ที่ทำงาน เขาบอกว่าไม่เคยกินไปลองชิมดูชิมก็อร่อย
ลองชิมดูอาหารลาว อาหารประเทศลาว อืม เป็นไง
โอเคนะ
กินกับหน่อไม้อีก
เออ
พี่เบอร์
เข้ากัน
กินเลยข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วย อืม
สุดยอดเนี่ย
คล้ายๆคล้ายๆเนื้อไก่นะ
ฮะ
คล้ายๆเนื้อไก่
ใช่เหรอ
อืม
เป็นเมนูที่ โคตรชอบเลย
แต่อันนี้จะกินเผ็ดกว่านี้อีกนะ
อืม
แต่ทำเนี่ยมันกินเผ็ดไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
หน่อไม้ วันนั้นกินก๋วยเตี๋ยว แล้วใส่พริก แบบโคตรเยอะเลย หลังนั้นมากินเผ็ดไม่ได้เลย
ใส่พริกแล้วก็กัดพริกด้วยนะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวลาว
อืม
อืมแตง
หอมแซ่บ
ไม่ข้าวไว้
เอาเลยได้กินเลย อืม
อืม
เนี่ยหน่อไม้ บรรยากาศเย็นบ่ฮ้อนเนาะ ฟ้าหลังฝน ต้องซดถึงสิสะใจครับ
ต้องสุดได้พี่บูม
ขาดบ่ได้เลยกฐิน มักแฮงกฐิน กินส้มตำก็ต้องมีกฐิน คันบ่มีบ่แซ่บ
แบบนี้ มันถึงจะได้รสชาติ งบเท่าไหร่วันนี้ 80
200กว่ามั้งประมาณ
100
100 200
อืม
เมื่อเช้านี่หวังว่า มื้อเช้านี่คิดว่าสิได้มีตลาดเช้า
ตื่นแต่ 6 โมง
ตื่นแต่6 โมง ออกไปหาตามหากบตัวนี้ทุกคน กว่าสิได้กินบ่ธรรมดาเลย ตื่น6 โมงไปหาซื้อ ผิดหวังซ้ำบ่มี ก็เลยบ่ยอม อยากกินแน่ กับข้าวเหนียวพี่บูมกินนะ
คนเดียวใช้สองช้อน
หน่อไม้สดๆ เด็ดมาจากสวนหลังบ้าน
ไม่มี เด็ดมาจากสวนตลาด
แซ่บเด้อ
แซ่บนะ
อืม
โคตรได้อะ
อืม อ่อน
อยากให้ทุกคนมาชิมนำกันทุกคน บ่แม่นว่าแซ่บลิ้น แซ่บคัก
อืม
กบเน้นๆ
ไม่ตาย ก็มี
มีใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่เดิม
อืมตังตัวเองเอาให้
อยากให้อ้วนไปซื้อไง
อืม ใช้ง่ายเนาะไอ้โดเรมอนนะ
ง่าย
อร่อยเนาะ
อืมอร่อย กินข้าวด้วยพี่บูม
เฮ้ย
หรือว่าไม่กินข้าวเหนียว
เวลากินเบียร์ชอบกินกับ
อืม
ตัวใหญ่มีก้างนิดนึงอร่อย
อืมอืมทั้งบ่ออ้อนะตอนนี้กินมันเนี้ย ง่ำก็ต้องอ่อนๆมัน
กระถินหาง่าย <laughs> มืดๆเย็นๆ
อืม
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 50 บาท
อืม ก็ ชอบดนตรีแบบนี้เนอะแบบไม่มีเสียงเพลง
ก็สนุกอีกแบบ
อืม
แปลกๆไปอีกแบบ
<laughs> อืม พรุ่งนี้เรามีแล้วของกินถ้าไม่เหนื่อย เนี่ย
หอย
อืม
ถ้าไม่เหนื่อยก่อนนะ
อืมหัวสีไข่
แต่ไม่แน่ ไม่แน่อาจไอ้นั่นอาจจะทำก่อน
<laughs>
อืมไม่เป็นไร
อืมเขาไปงานนอกไม่ใช่เหรอพรุ่งนี้
อืมเออใช่
อืม
อืมคำใหญ่ อืมกระสินซัน
เดี๋ยวย้อนจะซีมึงก่อนนะไหม
อืมบ่ซันเจอขมอ่ะ
อืม
ก็เข้ากันดีเนาะโคตรดีเลย
อืม
ถ้ามันเป็นแบบหน่อไม้เหี่ยว เพิ่นหน่อไม้วะ แบบกัดแบบกรุบๆเหมือนคนจีนอะ ใช่ไหม
อืม
เหมือนคนจีนกินกรุบๆดูดกินเลยอะหน่อไม้
เฮ้ยเขาไม่ได้กินตับเลยวะ
ตับเหรอ
อืม
ตับหาย
ข้าวทองจะหมดละ
<laughs>
จาก2,000เป็น3,000ทุกคน
อืม ปลาทูมันแซ่บ
แซ่บ กระดูกอ่อน อืม
เอาเลย อร่อย
อร่อยอร่อย
แซ่บอยู่
เลือดแปลงเป็ดเคยกินยัง เลือดแปลงเป็ด ไม่กินดิบใช่ไหม กิน
กิน
งวดหน้าเหรอ เก็บตังค์กัน
ก้อยหมูดิบเขากิน
กินเป็ด
กินไหมก้อยหมูดิบ
อืม
ก้อยเนื้อดิบก็ยังไม่กิน
อืม
แต่ที่เนี่ยอีสานกิน
อืม
ลาบหมู เลือดใส่เลือดเนี่ยกินแถวนั้น
อืมอันนี้ก็คล้ายๆนั่นแหละ เลือดแปลงเป็ด
เหมือนลาบเนื้อลาบเนื้อทั่วไปแหละ
ใช่ใช่ใช่ อร่อยนะ แต่มันยังไม่มีเป็ดเลยอ่ะ เป็ดสดนะมันต้องเอาเป็ดสด
ถ้าทางเหนือ เขาล้มหมูทีนึงนะ แจกจ่ายกันมั้ย มีทั้งเลือดทั้ง
จะแปลงหมูมัน มี
มี มันจะแปลงหมูแซ่บไหม
ถ้าแถวเหนืออะ ถ้าล้มหมูทีนึงอ่ะ 5,000
มันจะออกแบบมันๆเลือดแปลงหมู
ใช่ทั้งตัวนะ
ทั้งตัว5,000
ถ้าล้มหมูทั้งตัว5,000
อืม แล้วแบ่งกัน
ใช่ คือส่วนมากอ่ะถ้าแถวทางตากอะอำเภอสามเงาอ่ะ เขาจะเลี้ยงหมู
แซ่บคักทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคน
คือคลิป
อิ่มแห้งแซ่บแห้งป่นกบแจ่วกบสาวสวยประเทศให้กิน ถ้าไผอยากก็หาเฮ็ดกินได้ทุกคน จั่งใดก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจคนไกลบ้านนี่เด้อทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย